เวลาเล่นนะครับอันแรกสุดเราก็จะทำมืออย่างนี้นะครับจับลูดมือไปก่อน แล้วก็ตัด เห็นไหม หลักการเล่นก็ไม่ได้ยากเราลูดมืออย่างนี้นะครับจับ แล้วเราก็ดีด เห็นไหมครับ เวลาเราทำนะครับใจเย็นๆค่อยๆทำ สงสัยยังไงนะครับก็โทรเข้ามาถามนะครับค่อยๆจับนะครับจับ จับลูดไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ดีด บางครั้งมันจะไม่ออกนะครับ ทำใหม่นะครับใจเย็นนะครับลูด ลูด ดีด ปรับไม่ไป จับอีกทีนะครับค่อยๆจับอย่างนี้นะครับ ขึ้น จับ ร้อน วุบ ชวบ ฮุบ มีสิทธิ์ขึ้นบาร์ได้ครับเห็นไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ